พอดีว่าหนูอะค่ะดูแลหน้าร้านใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าเวลาที่เราจัดการหรือระบบการจัดการนะคะส่วนใหญ่ปัญหาที่จะเจอก็มาจากพนักงานนะคะซึ่งพนักงานแต่ละคนก็เข้าใจว่าจะมีลักษณะหรือบุคลิกหรือนิสัยที่แตกต่างกันไปค่ะว่าอาจจะทำงานร่วมกันได้หรือไม่ได้ก็เลยอยากจะทราบว่าพี่ฟุกมีวิธีการคัดเลือกพนักงานที่จะเข้ากับร้านของเราได้ยังไงอะคะ
ก็จริงๆแล้วอย่างแรกเลยครับน้องส้ม การที่เราจะเลือกพนักงานเพื่อเข้ามาทำงานกับทีมของเราเนี่ย อันดับแรกที่ที่เราจะต้องดูเลยในเรื่องก็คือเรื่องของทัศนคติ ซึ่งพี่ฟุกคิดว่าเรื่องของทัศนคติมันเป็นเรื่องที่สำคัญ มันเป็นสิ่งที่พี่ฟุกคิดว่ามันปลูกฝังหรือว่าสอนกันได้ไม่มากนัก ส่วนเรื่องของ skill ต่างๆ ในการทำงานอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราสามารถเพิ่มเติมให้เขาได้ เพราะถ้าเกิดสิ่งที่เราต้องการจากพนักงานก็คือเรื่องของการมีทัศนคติที่ดี และพอเขามีทัศนคติที่ดีแล้วอ่ะการบริการที่ดีก็จะตามมา ส่วนเรื่องของ skill มันเพิ่มเติมได้อย่างที่พี่ฟุกบอกไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่ควรดูก็คือว่าพนักงานคนนั้นอะสามารถเข้ากับทีมของเราได้ไหม